หากจะกล่าวถึงวัตถุมงคลของวัดเครือวัลย์คงปฏิเสธไม่ได้ว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วต้องมาเป็นอันดับหนึ่งคนรักพระปิดตานั้นรู้ดีครับโอกาสได้ดูพระแท้กับมือนั้นแสนยากเย็นเลยทีเดียวอีกทั้งราคาพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์มาตรฐานที่วงการยอมรับวันนี้พูดกันตั้งแต่หลักล้านกลางขึ้นไปถึง30 ล้านและเคยมีข่าวสถานวงการมาแล้วว่ามูลค่าปัจจุบันนั้นหลายร้อยล้านบาท เพราะผู้ได้ครอบครองจะหวงแหนมากครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววันนี้วงการพระยอมรับขึ้นอันดับหนึ่งเคลื่อนไหวกันอยู่ในราคาสูงพอๆกับสมเด็จวัดระฆังหรือแม้กระทั่งพระกิ่งปวเรศวัดบวร ที่เชื่อกันว่าสร้างไว้ไม่เกิน30 องค์และในวันนี้นับเป็นบุญของพวกเราจริงๆที่จะได้พบกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วที่แท้ทันและไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
เอาละครับมาถึงช่วงคงกระพันนะครับวันนี้โอ้โหพิเศษจริงๆอยากจะบอกเลยว่าในช่วงวัตถุมงคลนะครับตั้งแต่มีรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันมาเนี่ยวันนี้น่าจะมูลค่าเนี่ยสูงที่สุดละ แล้วก็ได้รับเกียรตินะฮะวันนี้ แหมปกติไม่ค่อยไปรายการไหนวันนี้ให้เกียรติพวกเรามากเลยนะครับสวัสดีครับเฮียง
ครับ
สวัสดีครับ
เมืองชนนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
คุณวรา
พี่
พี่
วุฒิ
วราวุธ
วราวุธ
พี่วรุษครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับคุณวราวุธ
สวัสดีครับ
วันนี้บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าแขกรับเชิญของเรานี่คือตัวจริงเสียงจริงเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อแก้วรับรองว่าที่เตรียมมาโชว์วันนี้นั้นทำคุณอึ้งแน่นอน
ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะ
หาดูยาก
หาดูได้ยากแล้วบอกตรงว่ายากจริงๆไม่ใช่ว่ายากเล่นๆ
เอาแต่องค์แชมป์มาด้วยนะ
เดี๋ยวทั้งเฮียอังนะครับรวมไปถึงพี่วราวุธ
ครับ
จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เป็นความรู้กัน
ครับ
รุ่นลูกรุ่นหลานเพราะว่าเก็บมาตั้งแต่ โอ้โหนี่หลวงพ่อแก้วของเราเนี่ยวัดเครือวัน สมัยนู่นเลยนะฮะรัชกาลที่4เลยนะ
เกิดรัชกาลที่
รัชกาลที่สี่
ครับ
ครับ
1แล้วก็มาแบบมีชื่อเสียงโด่งดังก็ไล่มาเรื่อยรัชกาลที่3รัชกาลที่
ครับ
4สมเด็จพระจารย์โตเนี่ย กล่าวถึง
ใช่สมเด็จพระจันทร์โตกล่าวถึง
นะครับ กล่าวว่าอย่างไรครับพี่อัง
เรื่องมหาเสน่ห์คือในครั้ง
ครับ
ที่สมเด็จพระจันทร์โตท่านอยู่วัดระฆังแล้วท่านทำพระแจก
ครับ
ก็มีในห้างตั้งตนจิตตามประวัติที่เขียนนะอันนี้เราก็เล่าต่อกันมา
ครับ ครับ
เคยไปขอ มหาเสน่ห์จากท่าน
ครับ
ปรากฏว่าสมเด็จโตท่านได้พูดถึงว่าถ้าอยากได้ความสำเร็จจะมาเอาจากท่าน
ครับ
แต่ถ้าอยากได้มหาเสน่ห์ไปหาขัวตาแก้วที่ตะวันออกนู่น
โอ
บางองค์จะมีบ้านเห็นอยู่มีเหมือนกัน
้ เห็นเป็นว่านเลย
เรียกว่าใจกุก
นะฮะมหาเสน่ห์ขนาดไหนในตำนานเนี่ยเล่ากันอย่างนี้นะพี่ปังนะฮะ
ครับครับ ครับในตำนานนะ
ครับ
เขาบอกว่าเอาฝนนะ แล้วไปให้สาวคนที่เราหมายปองนะ
ครับ
ดื่มน้ำนั้นนะ
ครับ
สำเร็จเลย
กลับบ้านเลยพี่
สำเร็จเลยคือหมาย
เขามาหาเลยเขามาหา
ถึงรักเลย
เขา
โอ้โห
เขามาหาเลยโอ้
รักเขามา
แหมพี่ปังถึงกับตาเป็นประกาย
ครับผม
แต่ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะฮะ
หมดแล้วมีเจ้าของหมดแล้วแล้ววันนี้พี่วราวุธกับเฮีย
ครับ มีรุ่นไหนอะไรยังไง
พารุ่นไหนมา
มาให้ชมบ้างครับ
นำรุ่นไหนมาให้เราชมครับ
คือผมเอาขออนุญาต
ครับ
พูดถึงพิมพ์ใหญ่หลังแบบก่อน
ครับ
องค์นี้ เป็นองค์แชมป์ที่สุดในประเทศไทย
พิมพ์ของท่านหลวงพ่อแก้วจะเป็นปิดตา
ปิดตาเป็นปิดตาปิดตานี่คือตามตำนานนี่เขาเป็นองค์แทนพุทธเจ้า
ครับ
คือการปิดตาเนี่ยก็เหมือนกับคนเราเนี่ยอยู่ในครรภ์ที่มีคนคุ้มครองหรือการเข้าสมาธินี้เข้านิโรธสมาบัติ
ครับ ครับ
เข้านิโรธสมาบัติเนี่ยหูตาถ้าจะปิดหมด แม้แต่ตามประวัติว่าถ้าพระองค์ใดเข้านิโรธสมาบัติอยู่นั้น แม้แต่ภูเขาสิเนรุราชหล่นทับก็ยังไม่ตาย
อื
หมายถึงอันนี้คือตัวแทนอย่างนี้
ม ครับครับ
คือจริงตัวแทนพระเจ้าว่ามาปิดตานี่เขาถึงเรียกว่าปิดตามหาลาภปิดตามหาเสน่ห์หรือมหาอุดเป็นต้นเหล่านี้เขาเรียกมหา
ครับ อืม ครับ
หลวงพ่อแก้วเนี่ยท่าน มีขั้นตอนวิธีการทำยังไง
คือตามบันทึก
ทำทีละองค์หรือว่าทำ5 องค์10 องค์หรือว่ามันปั๊มยังไงตอนนั้น
คือตามบันทึกเดี๋ยวตอนนี้จะมีต้นแบบของหลวงพ่อแก้วซึ่งไม่เคยเปิดเผยมาเลยให้ดูด้วย
อ๋อต้นแบบเลยต้นแบบ
ครับ
จะมีบล็อกของต้นแบบมาให้ดูด้วยอันนี้คือหลักพิมพ์ใหญ่หลังแบบก่อน
ครับ
คือองค์นี้ถือว่าองค์แชมป์สุดเพราะองค์นี้เป็นที่ยอมรับตั้งแต่ปี16นะหนังสือประชุม
47 ปีมาแล้ว
ปี16คือองค์นี้
ครับ
องค์นี้คือองค์นี้
ก็คือองค์นี้เลยนะฮะอยู่ในภาพนี้นะของเฮียอัง
องค์นี้เลยองค์นี้เลย ของผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาไม่ตามให้ดูแล้ว
ครับ
นะฮะ
เพราะตอนนี้เขาตีไว้ผมเคยแหย่เขาว่า300 ล้านยังไม่ขายเลย
300
องค์นี้
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชม พระปิดตาราคา 300 ล้าน นี่แย่กันขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ขนาดให้ราคามหาศาลกันขนาดนี้ เจ้าของก็ยังไม่ยอมขายเลยครับ เพราะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้น เป็นพระเครื่องที่มีพุทธานุภาพสูง และได้ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดพระปิดตาเลยทีเดียวครับ โอ้โหขนลุกไปหมดแล้ว